วิธีการง่ายๆตารางอันนี้นะ ท่าน หามาสักสิบ สิบตัวบวกลบนะไม่จำเป็นต้องสิบแล้วตัดถ้าเห็นว่าสำคัญ ให้ดูทางซ้าย ดูนะฮะอ่าอ่าดูดูทางล่างก่อนก็ได้โอกาสที่จะเกิดมีตั้งแต่ หนึ่งถึงห้าถ้าจะโอกาสเกิดเยอะๆในรอบหนึ่งปีจากนี้ใส่ห้าแต่ถ้านานๆเกิดทีหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่า สองสาม ปีถึงจะเกิดสักครั้งหนึ่งก็ใส่หนึ่งแล้วก็ดู สอง สาม สี่ ท่านสเกลเอาคร่าวๆไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งเถียงกันนะเอาว่าสอง สาม สาม สี่อะไรผมไม่ว่าแต่ตัวท่านเองในฐานะที่ ที่ ได้รับมอบหมายให้มาประชุมวันนี้สามคณะตัดสินเองสองสำนักตัดสินเองแล้วก็โต๊ะด้านหลังตัดสินเองเลยของวิทยาเขตทางแนวตั้งคือความรุนแรงความรุนแรงเนี่ยเขาจะดูตั้งแต่ผลกระทบต่อคน ถ้าถึงห้าเนี่ยแสดงว่าเสียชีวิตโดยท่านเป็นคนเรียงเองก็เอา หนึ่งถึงห้าคูณกันสูงสุดคือยี่สิบห้าแต้มเพราะฉะนั้นถ้าโซนอยู่ในแนวตรงนี้นะโดยทั่วๆไปเนี่ยผมจะดูนะฮะคะแนนเต็มมันยี่สิบห้าถ้าเกินครึ่งผมมักจะใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเกินสิบสอง สิบสองหรือมากกว่าสิบสองเนี่ย ผมแนะนำให้หยิบมา ทำเป็นแผนบริหารความเสี่ยงสาม อันดับแรก สามอันดับแรก หรือห้า สามหรือห้าขึ้นอยู่กับว่าท่านจะพิจารณาว่าแหมอันดับที่สี่มันก็สำคัญนะ จะรักพี่เสียดายน้องจะเอาสี่มาก็ได้ หรือจะห้าก็ได้ก็ไม่ว่ากันแต่อย่าเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้ท่านจะต้องเหนื่อย ในการทำรายละเอียดตามมาเยอะแล้วผลสุดท้ายท่านก็ไม่มีเวลาที่ลงไปทำจริง นะฮะท่านก็จะมีแต่เอกสารมาแล้วท่านก็วางไว้บนโต๊ะพอสิ้นปีก็หยิบเอกสารนี้มาดูว่ามันจะเกิดหรือมันไม่เกิดคือผู้งานปล่อยไปตามยถากรรม มันก็กลายเป็นเรื่องอดีตเข้าใจเพราะโอกาสเลยเดี๋ยวทุกคนจะเห็นความถี่คือเมื่อมันจะเกิดความบ่อยแค่ไหนถ้ามันจะเกิดบ่อยแน่ๆหรือโอกาสมันเยอะแน่ๆใส่ห้า
สมมุติห้านะคะ แล้วก็ผลกระทบมีแค่สอง
ผลกระทบผลกระทบมีห้ากับแต้มเหมือนกัน ผลกระทบเนี่ยคือความรุนแรง ว่าถ้าเกิดแล้ว มันมีความรุนแรงที่เราต้องไปจัดการเนี่ยนะฮะ ถ้าอยู่ในระดับที่สูงใส่ห้า ถ้าที่เหลือก็ลดห่างลงมา คือความรุนแรงนี่ ต่อชีวิตทรัพย์สินการเงิน ชื่อเสียง ถ้าเราคิดว่ามันรุนแรงใส่ใส่ ห้าได้เลยแต่ถ้ารุนแรงลดลงมาก็สเกลลดลงมา โอเคนะฮะมีแค่สองตัวเองคือความถี่ที่จะเกิดกับความรุนแรงหรือผลกระทบ ที่เมื่อมันเกิดแล้ว มันเป็นยังไงเช่นอ่ะอย่างถ้าอาคารนี้ ไฟไหม้ เรารู้ว่ารุนแรงแน่เรื่องของอัคคีภัย อาจจะใส่ห้าเลย นะครับ อ่าแต่โอกาสเกิดเนี่ยอาจจะเหลือหนึ่งงั้นหนึ่งคูณห้า มันจะได้แค่ห้าแต้ม เอ่อคือคนที่จะช่วยคิดนะฮะคือผู้บริหาร ที่ดูแลตรงนี้จะต้องมาช่วยคิดด้วย นะครับเช่นฝ่ายฝ่ายบริหารก็จะอาจจะต้องมามามาช่วยมามามาช่วยแนะนำมาช่วยคิดอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะฮะ หรือบางประเด็นที่เกี่ยวข้องกิจการนักศึกษา นะครับทางนี้อาจจะ ช่วยคิดแต่การสรุปนะฮะการสรุปให้ท่านใส่มาเยอะๆไว้ก่อนและเดี๋ยวท่านคิดเสร็จมันอาจจะอยู่ในอันดับท้ายๆมันก็ถูกตัดออกอยู่ดีหรืออาจจะไปอยู่ในอันดับต้นๆก็ได้ก็ขอให้คิดช่วยกันคิดไว้ก่อนว่าในสำนักงานนี้มีหกงานแต่ละงานก็เสนอตัวเองเข้ามาแล้วก็เมื่อดูคะแนนแล้วคะแนนมันจะเป็นตัวตัดว่าเอ้ยประเด็นนี้ไม่ต้องเสนอหรอกเพราะว่าโอกาสเกิดมันก็น้อยนะฮะผลกระทบมันก็ไม่เยอะมันมีบางประเด็นบางกองบางงานมันสำคัญกว่าก็หยิบมานะฮะสักสิบอันดับแรก นะครับอภิปรายกันส่วนผู้บริหารที่รับผิดชอบถ้ามองเห็นว่าเป็นประเด็นไหนนะครับท่านก็มามาช่วยเขียน หรือมาเสนอก็ได้